เออว่ะ
เดี๋ยวจะเป็น BBTB
เอาไว้แล้วลูก้าขาขา เอาเร็วฮัชชี่
เดี๋ยวเราต้องเขาคงมีสมาธิในการตีนี่
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ โอ้ โอ้นักมวยเนาะสำลักคำสิง สำลักคำสิงแหละ
ไม่เล่นแล้ว
สำลักน้ำเกลือ
อ่ะเกาะดิเกาะดิเกาะดิ
แน่แน่อุ้ยเขารู้เริ่มรู้จักอันนี้แล้วเออ
อ่ะเกาะไหมเกาะดิ
รู้ยังว่ามันล้ำ
มันเหมือนขี้มูกใช่ไหมลูก
อืม
อ่ะ
เนี่ยจะมาหาได้เขา
ปล่อยมือ
เอากล้าลองดิ
ดีขาดีขาแล้วดีขา
เออเออเออ
โอ้โห
เออม่วนนะมึงไง
เอาเลย เดี๋ยวว่าเขาเดียวเป็นแล้วนี่
หัวใจตึงแม่ตึงลูกอะไรคืนนี่นะ
เอาขาขา
เฮ้ยดูขาดูขาตัวเอง
แม่ตึงแม่ตึงลูกไอ้
ขาขา
ลองแบบว่าประคองอกอ่ะ
มาไวมาไปมา
อ่ะไป
ไปมา ไปมา
ต้องข้างนี้ถ้าข้างนี้ไม่ถนัด
ไปมา
เร็ว เร็วมาใกล้อาเนาะ
นักกีฬาทีมชาติ อุ้ยเนื้อเด้อ
นี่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 
กล้าเด้อ ตีขา